คุณผู้ชมครับเย็นนี้ค่ำวันแรกที่เรา
ผมว่าทุกคนทุกคนจะไม่ไม่โฟกัสที่กับข้าวเขาจะโฟกัสที่แหวนที่มือ
มา
ผมโดนมาแล้ว
อบรม content creator เรามารับประทานอาหารแบบเวียดนามนะครับ ที่ครัวเวียดนามนะครับ ที่จังหวัดนครพนมนะครับเนี่ยว้าว
กินเยอะไปไหม
ก็อลังการงานสร้างอยู่เหมือนกันนะครับ
ไม่เป็นไรไม่โดนไม่โดนโทษที
อืม นี่ไง ว้าว นอกจากจะมีมาเป็นชุดนะครับ แบบนี้นะครับเนี่ยเนี่ยเลย ก็มีแบบกุ้งคู่รักนะครับ เนี่ย
กุ้งคู่เหรอ
อืม
อืม sorry ไปอีก
อืมเนี่ยเป็นอาหารเวียดนาม ส่วนใหญ่เขาจะเน้นผักนะครับ เน้นผัก
เอออันนี้ก็สวยนะ จับมุมบนเข้ามาเลยถือไว้ก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวขออีกที
ผักครับคุณผู้ชม อืม
มุมบนเอียงหน่อย
เดี๋ยวก็จะเสร็จโจรผมแล้วครับเนี่ย ว้าว โอเคครับ สมมาพาควรแล้วก็รับประทานได้ครับ คุณแบงค์